สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับวัยรุ่นจิโกเมกัน Harley Davidson Sportster forty-eight รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะแต่งหล่อเลยค่ะลูกค้าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ ไมล์ค่ะ สำหรับจิโกเมกัน Harley Davidson Sportster forty-eight คันนี้ค่ะ สเปคของตัวรถนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สเปค MLY ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เป็นรถที่ผลิตเดือน แปด ปี สิบเก้า โมเดล forty-eight นะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand forty-eight มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสอง CC นะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็น Vance and Hines กรอง RSD หรือว่า Roland Z Design ค่ะ จูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ยางนะคะ เป็นยางใหม่กริปที่ ยังไม่เคยลงพื้นถนนเลยค่ะ ยางเป็นยาง Dunlop Harley Davidson ใหม่ล่าสุดนะคะลูกค้า โห คันนี้บอกได้เลย ยางใหม่มากทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยค่ะ เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่เคยลงพื้นถนนสักครั้งเลยนะคะ เปลี่ยนปุ๊บก็คือขึ้นรถตู้มาแล้วก็มาที่ร้านเราเลยนะคะ ถัดมาค่ะเบาะตอนเดียวยาวเป็นเบาะ custom นะคะ พักเท้าคนขับพักเท้าคนซ้อนค่ะเป็น RSD นะคะ เท่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ แฮนด์คันนี้เป็นแฮนด์ drag นะคะปลอกแฮนด์เป็นของ HD ค่ะ กระจกเป็น RSD นะคะแล้วก็ฝาถังน้ำมันหัวกะโหลก HD ค่ะ คันนี้ตัวถังน้ำมันนะคะได้ทำลวดลาย custom ค่ะ เป็นลวดลายเส้นนะคะ Harley Davidson ค่ะ แล้วก็ Black Pearl นะคะ นี่เลยค่ะหล่อๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ครอบไฟหน้าเป็นของ HD นะคะ หล่อมากค่ะ ฝา Derby ฝา Timer นะคะ เป็นของ HD ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเป็นหัวกะโหลกค่ะ คันเกียร์แต่งนะคะ ลวดลายของถังน้ำมันอีกด้านค่ะ เป็นลวดลาย custom ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ คันเดียวในไทยแน่นอนสำหรับลวดลายนี้นะคะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างของ NMD ค่ะ สำหรับราคาค่าตัวของน้อง Black Pearl นะคะ ราคาตารางการดาวการผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมนะคะ เบอร์โทรกับ ไลน์ แอดมินอยู่มุมบนด้านซ้ายมือของคลิปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้า บ๊ายบายค่ะ